สวัสดีครับสวัสดี my friend ทุกท่านด้วยกันนะครับวันนี้เราก็อยู่ด้วยกันอีกเช่นเคยครับกับผมอาเจมอินนะครับที่จะพาทุกท่านไปจัดนะครับในส่วนของเกมไทยในค่ายของคุณสมอยได้กันอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ EP ล่าสุดนะครับเราก็ปล่อยออกไปและได้ผลตอบรับดีและวันนี้เรามาจัดกันนะครับสำหรับทุนไฮโลเพียงแค่10 บาทย้ำว่า10 บาทเท่านั้นนะครับฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยกันนะครับจะได้มีกำลังใจในการอ่านกราฟให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้รับชมกันแบบสนุกสนานกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้นะครับรายเกมที่เราจะไปตะลุยนะครับคือรายเกมห้องสนุกแบบสบายนะครับหรือว่าห้องสีเขียวนั่นเองนะครับที่จะพาพี่ๆเพื่อนๆไปซัดกันในวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับว่าในตัวเกมรายมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันครับสำหรับรอบนี้ครับเป็นรายห้องเกมนะครับ111นะครับแล้วก็ตัดสูงมา4ตัดต่ำมา3นะครับสำหรับรอบนี้นะให้ท่านผู้ชมดูนะครับอันดับแรกนะครับเหมือนที่ผมได้บอกทุกๆ EP นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเป็นคำพูดเดิมๆนะครับที่ผมบอกว่าให้อ่านกราฟก่อนที่เราจะเล่นนะครับแต่ว่าในรอบนี้ถือว่ารายสวยนะครับควรเล่นได้นะครับในรอบนี้ผมจะลงไปที่หน้าต่ำนะครับ10 บาทนะ ท่านผู้ชมดูนะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยทางฝั่งของเอี่ยวเนี่ยมันอยู่ที่ 18% นะครับแล้วก็2เนี่ยอยู่ที่15 3เนี่ยอยู่ที่21นะครับส่วน4อยู่ที่17 5อยู่ที่14นะครับส่วน6เนี่ยอยู่ที่15นะครับแล้วก็ตัวต่ำสูงเนี่ยอยู่ที่52กับ37นะครับอ่ะสวยครับรอดตัวไปครับ2 3 5นะครับถือว่าเปิดมาหน้ากว้างมากนะครับเปิดมาเต่าแรกมาเป็น5นะครับถือว่ารอดตัวไปนะครับฉิวเฉียดจริงๆนะสำหรับรอบนี้ครับ
2 3 5
อ่ะ รอบต่อมาครับเป็นรายนะครับท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมว่าสูงเนี่ยมา4ต่ำมา4นะครับตามรายกราฟที่ผมเคยบอกเอาไว้นะครับคือรายเกมที่น่าเล่นและน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับในรายนี้นะครับผมจะตามในส่วนของหน้าตัวสูงนะครับถือว่าเทหมดหน้าตักไปเลยนะครับ20 บาท <laughs> เทหมดหน้าตักจริงๆครับรอบนี้ลงไปที่20 บาทที่ตัวสูงครับผมคิดว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่น่าจะตัดได้อยู่นะครับเราก็วัดกันไปนะครับสำหรับรอบนี้เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ตัวคูณเฉียดจริงๆครับตัว4โอ้โหหน้าเฮี้ยมาก สวยครับ
2
2 5 5 12สูงครับดอกนี้รอดอีกแล้วครับ
5 5
ไปต่อ โอ้โหเปิดหน้า2มาซะแบบว่า ไม่น่าลุ้นต่อเลยครับสำหรับเกมรอบเมื่อกี้ฮะ อ่ะ ไปครับตัดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ1441นะครับ1441รอบนี้รายนี้เป็นท่านผู้ชมจะเล่นหรือไม่เล่นครับในรอบนี้ผมคิดว่าปล่อยผ่านไปสัก1เปิด1ตาแล้วกันนะครับรู้สึกว่าไม่น่าเล่นนะครับผมว่าอ่ะ เป็นท่านผู้ชมคิดว่ายังไง ไปรายไหนนะครับเนื่องจากว่ามันมา1441นะครับออกสูงออกต่ำลองคิดวิเคราะห์กันนะครับแต่อย่างที่ผมเคยพูดนะครับว่าไม่ควรที่จะเล่นในส่วนของไฮโลทุกเปิด นอกจากที่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะเล่นทบนะครับตามสูตรตามสไตล์ที่ผมเคยบอกอ่ะ
3
มา
4 5
รอบนี้ออกเป็นสูงครับ3 4 5แล้วตัวคูณออก โอ้โห ไอตัวที่เราไม่เล่นแม่งดันมีตัวคูณทุกรอบ รอบนี้จังหวะนี้ตามนะครับรอบนี้จังหวะนี้ผมคิดว่าผมตามสูงอีกสักหนึ่งเปิดด้วยกันนะครับ มีสิทธิ์ที่จะไหลนะครับตามลายเลยนะในแถบข้างหน้ามาสูง4นะครับสูง4แล้วก็ตัดต่ำ4รอบนี้ตามสูงรอบที่3นะครับรอบนี้ผมจะเล่น สูง20บาทนะครับแล้วก็จะติดในส่วนของตัวโต๊ดนะครับ ติดตัวนี้แล้วกัน6สูงนะครับแล้วก็56นะครับเท่ากับว่ารอบนี้เราตามไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า รอบนี้เราตามตัวสูงนะครับ6สูงอ้าวสวยครับติดตัวคูณมาครับลุ้น6 5มาแล้วปึ๊บโอ้โหสวยจัดครับ 5 5 66 สูงในรอบนี้ครับแล้วติดตัวคูณครับ40บาทคูณ2มาแบบเน้นๆครับ110บาทครับจาก10บาทที่เราปั้นขึ้นมาได้150บาทเพียงไม่กี่นาทีครับถือว่าประสบความสำเร็จ
ห้า ห้า หก
ทุน10บาทปั้นมา150นะหาที่ไหนได้นะครับนะก็ถือว่าตัวคูณมาดีอยู่นะครับในวันนี้นะ ในรอบต่อไปนะครับผมคงจะไม่เล่นแล้วนะครับเราจะมาดูกันอย่างเดียวนะครับในรอบต่อๆมาผมคิดว่าผมไม่เล่นแล้วนะครับก็ถือว่า10บาทได้150มันก็คุ้มอ่ะนะครับ ใครที่อยากจะเล่นนะครับก็เดี๋ยวผมจะปักนะครับทางเข้าไว้ให้ที่คลิป description นะครับหรือว่า add ไปได้นะครับที่ TJ98 นะครับฝาก100รับ150นะครับไม่ติด turnover นะครับถือว่าเป็นเว็บหนึ่งนะที่แนะนำนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเล่นได้แล้วถอนไม่ได้นะครับอันนี้คือประเด็นหลักเลยนะครับเล่นแล้วโดนบิด่นะครับผมบอกเลยว่าเว็บนี้ไม่โดนบิดแน่นอนนะครับใครมีปัญหานะครับในการที่ฝากถอนนะครับหรือว่าถอนไม่ได้แจ้งผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อเขาให้นะครับก็ถือว่าสมัครผ่านผมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมรับประกันนะครับว่าคุณถอนได้แน่นอนนะครับผมการันตีนะครับอ่ะรอบเมื่อกี้ออกเป็นเอี่ยวเอี่ยว4นะครับหลังจากที่เอี่ยวเนี่ยหายไปจากแมปเดียดนานพอสมควรนะครับ
หนึ่งหนึ่ง สี
ออกมาเป็นต่ำนะครับตัดไปต่ำแล้วอะในรอบนี้ผมคิดว่าน่าจะตายตัวต่ำอีกหนึ่งเปิด นะครับถ้าเราจะเล่นนะเราตายหน้าต่ำได้อยู่นะครับลงไปเทหน้าต่ำเนี่ยผมคิดว่าน่าจะออกนะครับเพราะว่าคือเขาห้องสไตล์นี้คือมันไม่หลุดนะครับมันไม่หลุดเลยนะครับเล่นได้นะครับอ่ะสวย
หนึ่ง
มาออกจริงๆครับเอี่ยวเอี่ยวเอี่ยวนะครับตองเอี่ยว3ต่ำ
หนึ่ง หนึ่ง
ไอ้เอ้ยทำไมกูไม่เล่นวะ อ่ะก็พอแล้วท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนะครับทางเข้านะที่ใต้คลิป description นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วกัน see you again tomorrow ครับผมแล้วเจอกันครับ ขอให้โรไม่ควรพลาดนะครับเดี๋ยว EP หน้าสนุกแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบายครับ
อ่ะมึงเห็นกูแค่ใน YouTube อ่ะถ้ามึงเห็นกูกับปืนนั้นคือเวลาที่กูน่ะบูอ่ะกูมีความรู้แต่ว่ากู drop out the school อ่ะกูห่างกันได้ทุกแบบ I never follow the rules อ่ะ
และกูไม่ชอบปลาสลิด
ฮะ
that's why I gotta keep it true นับแต่แบงค์เธอแต่ความรู้สึกกูยังบัวเป่ากูมันโล่งแต่ตอนนี้เริ่มจะฟูตอนกูนับตังกูตะโกนฮาเลลูยา
แต่ก่อน ฮ่า ฮ่า ฮาเลลูยาฮาเลลูยา yeah ว่ากูคิดแค่เกี่ยวกับมูลากูรักเงินมากไปเขาคิดว่ากูบ้า เริ่มจากนั้นยังจนมาสะสมบาเลเซียกา